สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาว VIP นะคะ ประจำวันที่ 22 สิงหาคม 65 นะ ลาว VIP กับสามัคคี VIP นะคะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะสำหรับลาว VIP ตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 ตัวรองก็คือ 2 กับ 3 นะคะ 1 ก็ 1 0 1 1 1 3 1 5 1 7 1 9 4 0 4 1 4 2 4 3 4 7 4 9ถ้า 2 ก็ 2 0 2 2 2 4 2 6 2 8 2 9 นะคะ 3 ก็ 3 0 3 1 3 3 3 5 3 7 3 9 นะ จับคู่ก็ 1 2 2 1 1 4 4 1 1 3 3 1 3 2 2 3 3 4 4 3 แต่วันนี้เลขมันมาต่ำนะ 1 4 2 1 3 2 3 1 0 3 3 2 0 2 3 0 1 2 เลขมันจะมาลักษณะแบบนี้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปลาวสามัคคี VIP ตัวเด่นก็คือ 4 กับ 7 ตัวรองก็คือ 6 กับ 9 4 0 4 1 4 2 4 6 4 7 4 9 7 0 7 1 7 2 7 4 7 6 7 9 เด้อ 3 ตัวก็ 4 7 1 6 9 3 7 9 4 4 6 9ด้วยเพื่อนๆจะจับเอาใหม่ก็ได้นะ จับคู่ก็ 4 7 7 4 4 6 6 4 4 9 9 4 9 6 6 9 9 7 7 9 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ นี่ จับทั้งสองแนวทางนี้นะใส่กัน นี่ อย่าลืมเอาลาวเฉพาะกิจขึ้นมาด้วยเด้อก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ หรือถ้ามาอย่างนั้นก็จับ 5 แนวทางลาวพัฒนาลาวสามัคคีเฉพาะกิจ VIP สามัคคี VIP เอามาตั้งตัวไหนตรงกันเนี่ยจดไว้ก่อน เอาเลขที่ต่างกันมาลงแล้วก็ซื้อนะคะ จะได้ไม่ต้องรูดให้เสียเงิน อย่าลืมลาวเฉพาะกิจกับลาว VIP เด้อ แต่ตอนนี้ก็จับคู่ตรงนี้ไว้ก่อนนะสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ เพื่อนๆเอาเลข4ตัวกับ4ตัวเนี่ยมาตั้งใกล้ๆกันแล้วก็จับซื้อ3ตัวเด้อ147หรือจะ447 236หรือจะ369สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ